Give it to me like.
Watch your head! You have defeated a fox. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down. Dominate.
I've got a need for speed.
Legendary.
Stay down! ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวัสดีชาวโลกกันอีกแล้วนะฮะ ก็อยู่กับเฟนนิคอีกแล้ว เล่นบ่อยเหลือเกิน นะ ไม่มีอะไรก็คือเห็นฝั่งตรงข้ามมันมีอเลสเตอร์ ผมไม่อยากเล่นตัวล้วงไปโดนจับก็เลยเล่นเฟนนิกฮะ แล้วอีกอย่างก็คือ เราก็มีตัวล้วงทั้งฟอร์เรนแล้วก็แลสแล้วเนาะ ให้เขาเป็นคนล้วงไป เรายืนยิงห่างๆอย่างห่วงๆเอา อืม เริ่มเกมมาเราก็มาฟาร์มฟ้าก่อนนะครับ นะ ก็ skill ใส่ ที่ผมมายืนข้างหลัง creep เพราะอะไรรู้ป่ะ บางทีไปยืนข้างหน้า creep ใช่ไหม แล้วมันเป็น skill เรากด auto อ่ะ มันเป็น skill ใส่ตัวหลัง <laughs> ทำให้เสียเวลาฟาร์มเนาะ แต่อันนี้รู้สึกจะฟาร์มแบบว่าผิด timing ไปนิดนึง ช้าจะช้าลงนิดนึง นะฮะ ฟาร์มเสร็จ เฟนิกซ์ผมดูว่าตรงกลางเนี่ย เหมือนแรดกับตัวโลจะเคลียร์เคลียร์หมดแล้วผมก็เลยไม่ไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเล่นเฟนิกซ์ผมจะมาฟาร์มตัวนี้แล้วก็อะไรเดินไปแท็กกลาง เพราะว่า creep กลางมันจะชนช้าช้ากว่าเราเดินเดินมาถึงไง ก็เลยฟาร์มตัวเล็กก่อน แต่ฟาร์มเสร็จเพื่อนดันเคลียร์เคลียร์กลางซะหมดแล้วผมก็เลยไม่ไปเนาะ มา เอาหกหลุมเลย แล้วก็ค่อยเดินกลับไปกลางไปเคลียร์ wave ที่จะมา wave ต่อไป จังหวะนี้ฟอร์เรนตีปูอยู่ เราก็ไปตีด้วย ขอก่อน จังหวะนี้เราเห็นแรดกลับบ้านเราก็เคลียร์กลางนะฮะ แต่ไวโอเดินมาก็รอแป๊บนึง เอ้า มีคนดักอยู่ในพุ่ม หน่อยนี้ยังไง ไม่ได้นะฮะ หนีไปก่อน พอดีผมเห็นเอาเขาเอาสกัดมา roam ด้วยผมก็เลยกดเฟนิกซ์มา เพราะว่า เฟนิกซ์มันจะเก่งกับพวก fighter ที่แบบ อะไรอ่ะ มันเดินเดินเนาะช้าๆ อืม แต่จังหวะนี้โดนเยอะเหมือนกันเนี่ยผม แต่ผมไม่กลับครับ เป็นประเภทไม่ชอบกลับบ้าน จะกลับก็คือเมื่อตาย <laughs> เพราะว่าเราเฟนิกซ์มันก็ตี creep เดี๋ยวมันก็ได้เลือดคืนมานะ จังหวะนี้แบบ เออฝั่งตรงข้ามมันน่าจะกลับบ้านอยู่พวกซิลอะไรอย่างเงี้ย หรือมันตายหว่าเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ เออใช่มันตาย ผมก็เอา จังหวะนี้แบบเห็นอเลสเตอร์เดินมา หืม เกือบโดน <laughs> ถ้าโดนจับได้โดนเสียมังกรนี่ก็ แย่เหมือนกันนะ
Has been defeated.
จังหวะนี้ก็ยังไม่กลับบ้าน
Defeated.
เนี่ยแล้วตรงนี้ผมคำนวณ damage พลาด ผมคิดว่าไอ้ buff ฟ้ามันจะโดนไอ้อะไรสายฟ้าของผมที่กิ้งก็เลยแบบ กิ้งนึกว่ามันจะตาย มันดันไม่โดนฮะ <laughs> ไม่ตายก็เลยต้องกลับมาตีอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรช้าลงนิดหน่อย ขอ creep กลางด้วย ถ้าเกิดสมมติว่า mage เราไม่เดินมาเอากลางใช่ไหมเราก็เอาไปทาง wave เลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่า mage มันกำลังเดินกลับมาอย่างเงี้ยให้เรารอนะครับ เพราะว่าไม่งั้น mage จะเงินน้อยมาก ยิ่งโดยเฉพาะแรดเนี่ย อะไรฟาร์มช้าเนาะมันก็จะ แบบว่าเคลียร์กลางช้ามันก็เสียเสียเงินเยอะ จังหวะนี้ผมเห็นลิงอยู่ข้างล่างนะฮะ ตัวเดียวผมก็รอปา skill ulti ไป แล้วก็ปา mark ใส่แล้วกิ้งใส่เลย คือแต่ก็เกือบตายเหมือนกันเนี่ย แต่คือจริงๆ ถ้าเกิดสมมติว่าอะไรอะ เอ่อกิ้งกิ้งผ่านตัวไปเลยจะดีกว่า อันนี้กิ้งแบบเหมือนไม่ค่อยโดนโดนไม่ค่อยเต็มไง นั่นแหละก็เลยเจ็บเยอะนิดนึง แต่ผมคำนวณแล้วไงลิงก็ตายฮะ เพราะผมมี ulti ด้วย นะครับ กลับไปฟาร์มต่อดีกว่านะฮะ creep เกิดแล้วสองหลุม วิธีการเล่นเฟนิกก็เหมือนที่เคยบอกไปเนาะ ก็คือปา skill หนึ่งให้โดนแล้วก็ตี หรือก็ถ้าเกิดเจอคู่ต่อสู้ใช่ไหม แล้วเรามี ulti เนี่ยก็คือ อ่าอาจจะเปิดด้วยการปา ulti ใส่หรือ skill หนึ่งก็ได้ แล้วก็ กิ้งผ่าน กิ้งผ่าน เอ่อตีหรือกิ้งผ่านแบบคู่ต่อสู้ให้มันโดน อะไรอะติด stack เนาะ อันนี้ผมเจอเลตเตอร์ก็ปา ulti ใส่ skill หนึ่งใส่แล้วก็กิ้งเลย ก็คือจังหวะกิ้งไปหามันเนี่ย เราก็กดเอ่อ ulti ให้แบบ ulti มันจะกดได้สองรอบ ก็คือกดครั้งที่สองเนี่ยมันจะ ulti มันจะดึงกลับมาที่ตัวเราเนาะ ทำให้ศัตรูโดน damage จาก ulti ของเรา แต่เมื่อกี้ก็ลิงมันเข้ามาซ้อนพอดีเกือบตายเหมือนกันนะ จังหวะนี้สกัดนี่ช้ามากเลยตานี้แบบผมว่าเขาทำอะไรไม่ได้นะ ดีแล้วครับ ผมจะได้เล่นเล่นสบาย <laughs> จังหวะนี้ก็ป่าเขาคือป่าเราเหมือนเดิมนะฮะ เอาให้คุ้มครับ นะตัดทุกอย่าง เวทได้เวท จังหวะนี้ตรงกลางมีประเด็นอะไรหรือเปล่า หืม ซิลเข้ามา ulti ใส่มวยเราตายไปเฮ้ยโอ้โหไอ้ลิงมา ลิงมันมา เออ บ่อยมากนะ แบบว่าเหมือนเหมือนแบบมาซ้อนเร็วอะ แต่ดีว่าผมยังมีกิ้งออกมาทัน นะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมใส่สุดกิ้งใส่ซิลตรงนั้นด้วยอาจจะ ผมอาจจะตาย ตรงนี้ผมเห็นซิลคนเดียวครับ ซิลมันเพิ่งยันติไปไม่มีแน่นอน เรียบร้อย เมื่อกี้ก็คือผมจะกิ้งดักหน้านิดนึงด้วยนะ เผื่อมันแบบเดินกลับจะได้โดน stack เนี่ย แล้วก็เราก็ตีมังกรตี Dark เป็นตัวที่แบบเอา object ไวสุดๆ ตอนนี้ยังไม่แปดนาทีมันก็จะ แบบว่าบางๆนิดนึงเนาะ Dark Slayer ตรงนี้ผมเดินมาดักลิงนะ แต่ลิงมันแบบจะไม่เดินมา ไม่รู้มันไปไหน นะฮะ ไม่รู้มันไปไหนเราก็กลับไปฟาร์มของเราดีกว่า ไม่งั้นเสียเวลานะครับ คือกะว่าลิงมันจะเดินผ่านแบบว่ามาดักตรงกลางเนี้ย ผมจะได้แบบฆ่ามันตรงนั้น
I've got a need for speed.
ตีไปเรื่อยๆ เราฟาร์มเร็วอยู่แล้ว แป๊บเดียว ตอนนี้เงินอย่างนำอ่ะ ยังไม่ตายสักตัวด้วย ตรงนี้มีประเด็นอะไรสักอย่าง เฮ้ย โห ดีนะเนี่ยว่าผมเก็บกิ้งไว้ คือถ้าเกิดสมมติว่าแล้วก่อนเราจะเข้า fight อ่ะ อย่าไปกิ้งโม้ซั่วถ้าเราคิดว่าเขามีคนเยอะกว่า โอ้โห แรงเริ่มแรงแล้วเนี่ย ซิลเริ่มแรงนะครับ ไปฟาร์มต่อ ไม่มีกลับครับบ้าน ดูดเลือดกับ creep เอา จังหวะนี้ผมเห็นตรงกลางมีสองตัว เฮ้ย ได้ อืม
Just blowing everyone away.
ซิลมัน ulti ไม่โดนผม <laughs> นะ ได้อเลเตอร์มาฟรีๆ แต่เกือบตุยเหมือนกัน จังหวะนี้ตรงกลางมีประเด็นนะครับ ผมจะมา แต่เลือดนี่ไม่พร้อมเลยนะ นั่นสลิก้าตั้งป้อมผม skill หนึ่งใส่แล้วกิ้งใส่เลยครับ เพื่อให้มันโดน stack แล้วก็ติดเอ่อ stun นะ เรียบร้อย แต่ว่า damage แรงมากเฟนิก ถ้าโดนแบบว่า stack เต็มนี่คือระเบิดแรงจัดเลย เรียบร้อยฮะ ซิลตอนนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ดีแล้วครับ ผมจะได้แบบว่าไม่เครียด นะ ได้เสร็จ เออพอเอาป้อมได้แล้วก็เข้าป่าเขาเช็คว่ามีอะไรเหลือให้เราเอาบ้างไหม ไม่มีเราก็ไปเคลียร์เลนนะครับ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม แต่ผมดูแล้ว เออ wave creep กำลังมาผมก็เลย เฮ้ย ลิง ลิง ไม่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  แต่ตอนนี้ลิงแบบเงินตามไง คือคนเงินตามก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก เนาะ เงินเรานำเยอะครับ จังหวะนี้ผมเดินกลับไปไปเอาเคลียร์เลนก่อนเพราะว่าเสียดาย creep ชน <laughs> กะว่าดักแล้วลิงมันอาจจะออกมานะ มันก็มาแหละ แต่มันผมใจร้อนเกินรีบออกเกินไป ถ้ารอหน่อยหนึ่งอาจจะได้ลิงเป็นของแถมนะครับ กลับไปฟาร์มของเราดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ตรงกลางมีประเด็นกระดิกแล้ว เพื่อนนี่บวกไม่พักเลยฮะ ปา skill ไปครับ ไปโซนเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาง่ายๆ แล้วก็เก็บซิลไปหนึ่งตัว จังหวะนี้ลิงมันหายไปนะ ไม่แน่ใจว่ามันไปตรงไหน น่าจะกลับไป บ้านหรือเปล่า อ๋อโผล่ล่างโอเค เราเดินไปหาลิงครับ จังหวะนี้ต้องได้คิวแล้ว จำไม่ได้ได้คิวเปล่าวะ ผมรอฮะ รอว่าลิงมันจะเข้าป้อม นะ เข้าป้อมเรียบร้อย ปึ๊บ เฮ้ย กิ้งไม่โดน ผมกดดูดเลือดไว้ก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันตี ลิงคงงง ทำไมตีแล้วเลือดมันไม่ลดวะ <laughs> ดูดเลือดใหญ่ฮะ กดไว้ก่อน อืม เจ็บ อย่าอย่าจับผม ปาสวนเลยฮะ ผมสวน <laughs> สวนไปก็ไม่ มันไม่ตายอยู่แล้วแหละ โอ้โห เจ็บ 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 อืม เกือบตายเนี่ย ประมาทไม่ได้เหมือนกันเนี่ย <laughs> แต่เพื่อนเรามาเก็บงานให้ เรียบร้อย บ้านช่องไม่กลับนะฮะ ผมนี่ ไปเก็บเลือดกับคีปเหมือนเดิม เฟนิกซ์มันยิงแป๊บเดียวมันก็เลือดเต็มแล้วเนาะ เพราะว่ามันแบบอะไรอะ เลือดมันน้อยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อะไรอะ มันยิงแรงเนาะ มันก็เลยดูดเลือดแรงด้วย มีของป่าชิ้นเดียวไอ้ธนูก็ ยิงดูดเลือดได้เยอะละ แป๊บเดียวเห็นปะ ได้เลือดขึ้นมาเกือบเต็ม ตอนแรกผมว่า แปด นาทีแล้วผมจะไปเอา dark นะ แต่ว่าอยู่ใกล้มังกรก็เอามังกรไปก่อนก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาเดินไปเดินมา เนาะ ใกล้อะไรแล้วเอาอันนั้นแหละ วันนี้เวทป่าเหมือนเดิมฮะ เขาไม่ฟาร์มเราฟาร์มให้ครับ จังหวะนี้ผมมาดักเซริก้ามันดันปาไอ้ skill มาเช็คเนาะ ไม่งั้นผมก็ได้เซริก้าแล้ว แต่มันก็ต้องปาอยู่แล้วแหละ ใครเล่นก็ต้องทำกันแหละ เพราะเขาก็รู้ว่า มันน่าจะมีคนดักอยู่ จังหวะนี้ข้างล่างมีประเด็นนะฮะ ผมกำลังเดินไปเติม แต่ผมกด skill หนึ่งรัวๆเพราะอะไรรู้ไหม เพื่อมีคนออกมา แบบจะได้โดน skill หนึ่งแล้วผมก็กิ้งใส่เลย นะฮะ โอ้ยเพื่อนมาเล่นกันโหดจัง ไม่ต้องมาเติมก็ได้มั้ง จังหวะนี้ เราก็ไม่มีอะไรทำก็เอา dark ไปนะครับ เพราะยังไงแบบ เออเราเอาไวอยู่แล้ว แล้วเราก็มี ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ buff มังกรเนี่ย มันทำให้ คือมันบอกว่าตี เอ่อ creep ป่าแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ มันก็เลยทำให้แบบตี dark ได้ง่าย แบบว่าถึงจะติด curse ก็ยังตีแล้วรู้สึกว่า ไม่ได้ยากมาก แต่ถ้าเกิดเราเอา dark ก่อนเนี่ย แล้วเราไปเอามังกรแสงอะ นั่นแหละ ผมว่าตียาก เพราะว่า dark ติด curse อะ มัน มันไม่ได้ buff เออ ตี ตี creep ไง มันก็เลยตีเบาลงมากเลย แต่ถ้าเราได้มังกรก่อนแล้วเอา dark พอ พอไหว จังหวะนี้ ปาโซนไหมฮะ ไอ้ skill เฟนิกก็คือเอาไว้โซนไม่ให้แบบฝั่งตรงข้ามแผงหลังเขามาเล่นกับเราง่ายๆเนาะ เพราะอย่างเกมเนี้ยก็คือผมเห็นว่าไอ้ carry เขาเป็นเซริก้าใช่ไหมมันจะชอบตั้งป้อมผมก็เลยเอาเฟนิกมาเอาไว้แบบ ตั้งป้อมแล้วก็ยิงไอ้แล้วก็ปา skill ไว้ใส่ไว้ใส่ตรงที่มันมันตั้งป้อมมาแหละเนาะ แล้วก็ คิดว่าถ้าเลสเตอร์จับใช่ไหมเราก็ปา skill ใส่เลสเตอร์ที่มันกำลังจับอยู่ คือถ้ามีอเลสเตอร์อ่ะผมจะไม่ค่อยกดตัวล้วงไปเพราะว่าผมไม่อยาก โอ้โห ตรงนี้เสียดายมากแบบว่าอเลสเตอร์เหลือนิดเดียวผมดันกิ้งติดหินเนาะ ตรงนี้เห็นป่ะ ผมเห็นเออเซริก้าตั้งป้อมผมก็เลยปา ulti ไปใส่มันเลย มันก็เจ็บมันก็ต้องถอนป้อมออก นะ ไม่มีใครกล้ายืนรับ damage ของลูกตุ้มมันแรงอยู่เหมือนกันนะ ยิ่ง late late game เนี่ยตายไม่รู้ตัว จังหวะนี้แล้วกลับมาบ้านนะฮะ เอา creep เอาเออ buff อะไรทุกทุกตัวก่อนเพราะว่า buff เกิดหมดแล้วเนาะ จะได้เตรียมไป fight ใน fight ใหญ่อันใหม่ เอาให้หมดครับ แต่ผมไม่ไม่เดินไปฟ้าเพราะว่าเหมือนเพื่อนกำลังจะขึ้นแล้ว แล้วเฟนิกซ์มันไม่ต้องใช้ฟ้าก็ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบใช้ skill อะไรเยอะ มันส่วนใหญ่ก็ยิงอะแหละ ยิงธรรมดา ซึ่งยิงธรรมดาของมันนี่ค่อนข้างแรงมากนะ แบบบางทีผมว่า แรงแบบเหมือนไวโอกิ้งยิงเลย ยิงธรรมดามันอะ เพราะว่าผมเอา rune Rampage มาด้วยไง ตรงนี้ลิง ลิงจ่อทุบ ลิงจ่อ ตรงนี้ผมปา skill หนึ่งใส่สกัดครับ แล้วกิ้ง โดนไปดิ โดนไปดิครับ โดน stack คือสกัดคนนี้เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ดีแล้ว แล้วมันก็ไม่เหมาะกับเอา ไม่เหมาะกับการเจอเฟนิกซ์ด้วยละมั้ง คือยิงเดินมาตีไม่ถึง เฟนิกซ์มีกิ้งมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเปิด roam ที่เป็น fighter อ่ะ ผมว่ามันควรจะ ไม่รู้ดิ เปิดแรกๆไม่ค่อยดีหรอก มันโดนแก้ง่าย พวก roam fighter นะ ตามความคิดผม ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดก่อน roam เปิดก่อนเนี่ย น่าจะเป็นพวกทำจังหวะให้เพื่อนจะดีกว่า กันเพื่อนได้หรือแบบ เอ่อทำจังหวะในการเล่นอย่างเช่นพวกมีหน้าบาลดัมอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่าพวกเทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น fighter อ่ะ ไม่รู้ดิ เล่นยาก <laughs> แต่จริงๆเราก็จบบ้านมันยากเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบมันมีอเลสเตอร์กันบ้านได้ดีอยู่เนาะ เพราะว่าใครจะเข้าไปนี่ต้องรอโตโร่อะแบบว่าให้โตโร่มาอยู่ด้วยอะ แล้วโดดเข้าไปทุบในขณะที่ mage หรือไอตัว carry มันตั้งป้อมอะเนาะ แบบว่าขึ้นยากอยู่ อาจจะต้องรอมังกรตัวถัดไป ไอ้ dark ตัวถัดไป เนี่ยเห็นว่ามันเคลียร์กันแป๊บเดียว จังหวะนี้นี่เหมือนเพื่อนเราจะเสพสุดไปหน่อยนะโตโร่แบบว่าเห็นคลิปเข้าโตโร่โดดเข้าไปเลย ซึ่งแบบตรงเนี้ยเออไวโอน่าจะมาช่วยยิงป้อมเพราะไวโอยิงได้ไกลกว่าผม แต่ว่าผมแบบเข้าไม่ได้โดนเซริก้ามันแบบ ไอ้นี่ไงเซริก้ามันตั้งป้อม วันนี้มาเอา dark แต่ผมว่ามันมาเช็คแน่นอนเลยถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าเดี๋ยวลองดู นะ เช็คอยู่แล้วเป็นผมผมก็มาเช็ค เพราะว่าแทงตาย โอ้ผมจะตายนะเนี่ยบายมันมาแล้วถอยดีกว่าถอยถอยถอยไม่เอา ถอยก่อนถอยก่อน ยังดีว่าเลือด dark มันรีนะไม่งั้นแบบว่า เออมันอาจจะเข้ามาลาดไปก็ได้ ตอนนี้เลือด dark รีเรียบร้อย เห็นไหมผมยิงแป๊บนึงผมก็ได้เลือดกลับมาเล่นละ เฮ้ยมีคนโย เอ้าซิลตายเลยผมปา skill ไปแล้วลาต่อยทีหนึ่งซิลตุยเย่ <laughs> อันนี้ได้นะฮะ แต่ว่า dark เนี่ย มันจะแบบว่า เอ่อ ถ้าเราตีมันนะมันจะทำให้เราดูดเลือดไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้มีใครรู้กันไหมข้อนี้ คือมันดูดเลือดไม่ แทบจะไม่ขึ้นเลย คือแบบ ตัดการดูดเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งทำให้แบบว่าพวก carry หรืออะไรที่แบบ เออดูดเลือดแรงๆอ่ะ ตีตีได้ยากขึ้น เนาะ ตี dark ใหญ่คนเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะฮะ ลิงนี้ออกมาทำอะไรเนี่ย ตายเรียบร้อยปาโซนไว้ครับ แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะปาโซนตรงนี้ เดี๋ยวรอ dark ใหญ่เข้าบ้านนะฮะ แต่ข้างบนเข้าไปเอาบนก่อนก็ได้ เรียบร้อยจบแล้ว คือสกัดทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าสกัดเป็นแบบว่า fighter นะต้องเข้ามาทุบซึ่งจะเข้ามาทุบใครอะ ไม่มีใครให้ทุบเลย เข้ามาตายหมดเรียบร้อยใส่สุดเพื่อนก็ใส่สุดผมใส่ด้วย <laughs> ตายเหมือนกันนะ ไม่รอด ดาร์กก็ตีป้อมจบไปนะฮะเรียบร้อยเกมนี้ก็ จบลงด้วย ใครเป็น เอ็ม วี พี วะ ผมอยู่แล้ว <laughs> นะฮะ ตายตายแค่ตัวเดียว ตายจากป้อมด้วย แต่ฆ่าไปเยอะอยู่ เป็นดาวที่ขึ้นคอนพอดีมั้งตอนนี้ อืมนั่นแหละดาวขึ้นคอนจริงๆขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งฮะขึ้นแล้วก็ตกลงมาแล้วก็มาขึ้นอีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้ว เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ได้แก่ Fennik นั่นเองนะครับ ส่วน rune ที่ผมใช้ในเกมนี้ก็จะเป็น Rampage Spirit Dragon Claw นะครับ จริงๆแล้วพวกเอ่อ carry ต้นเกมเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็น Rage เนาะเพราะว่ามันได้คีย์เยอะกว่าแต่ผมแบบ ชอบยิงแรงๆท้ายเกมด้วย <laughs> แล้วก็ผมว่าเฟนิก rune Rampage มันก็เยอะมันก็เก่งอ่ะมันต้นเกมมันก็ มันก็เล่นได้ไม่ไม่ได้แย่อะไรเนาะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้ไว้เจอกันบ่อยๆตอนที่ผม stream นะ ใครอยากเล่นด้วยตอน stream ก็มาเล่นกันได้นะฮะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ